ค่ะวันนี้นะคะหมอพากับหมออุ้มและ Baby Face Clinic นะคะ ก็ได้มาร่วมบริจาคนะคะ เพื่อให้โอกาสและให้ชีวิตดีๆ กับน้องๆนะคะ ที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะคะ พวกเราก็ทำกันเป็นครั้งแรกเลยเนื่องในโอกาสครบรอบ 3 ปีของคลินิกเราค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็เรารู้สึกว่าวันนี้มาดูเด็กๆก็รู้สึกว่าเด็กๆน่ารักมาก แล้วเราก็อยากจะมอบโอกาสดีๆ ให้กับน้องๆต่อไปไปเรื่อยๆนะคะ หมอพาขอขอบคุณคนไข้ Baby Face ทุกคนนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบริจาคกับพวกเราในครั้งนี้ หมออุ้มต่อค่ะคุณหมอ
ก็ที่เลือกมาบริจาคที่นี่นะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคุณแม่เหมือนกัน
อ๋อค่ะเหรอคะโอ้น่ารักค่ะ
หนูก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็คือเข้าใจว่า การเป็นคุณแม่ที่แบบเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันค่อนข้างยากจริงๆก็อยากให้มีมูลนิธิหรือว่ามีสถานที่ที่แบบช่วยคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ หืม ค่ะ อ๋อค่ะใช่
เพราะว่ามันต้องทำงานด้วยเนาะแล้วก็ไม่มีใครดูลูกนะคะ
อ๋อ
ก็คิดว่าอยากจะสนับสนุนนะคะ
ค่ะ
องค์กรที่ดีๆแบบนี้นะคะ ให้แบบ เนาะ ให้อยู่สืบเนื่องต่อไปนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าใครนะคะสนใจอยากมาบริจาคที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมแบบพวกเรานะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อมาที่อยู่ด้านล่างตามที่ลงไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ